สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับหลายๆท่านนะครับ วันนี้นะครับก็นะครับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นของวันที่ 19 นะครับ วันที่ 19 นะครับ ยามค่ำๆนะครับกำลังทยอยนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วนะครับ ก็จะพามาชมนะครับ power นะครับโรเยนนะครับ รุ่นนี้นะครับเข้ามา 3 แท่นนะครับ เป็นรุ่นนะครับโรเยน P 1000 นะครับ จะมี P นะครับ 400 แล้วก็ 600 นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ P 1000นะครับ1,000 วัตต์นะครับ1,000 วัตต์นะครับ ข้างในนะครับฝาหลังนะครับมาดู ตัวนี้นะครับกำลังวัตต์นะครับ เท่ากับ S 1200นะครับ ตัวนี้นะครับ คือสุดที่พันแล้วนะครับ ครับกำลังจะเท่าที่ S 1200นะครับ มันจะมีถ้าสุดก็มีแค่ S 1200นะครับ ถ้า L ก็จะสุดที่ L 2400นะครับ P 1000นะครับ ก็จบที่ P 1000นะครับ จบที่ P 1000นะครับ ตัวนี้นะครับ P 1000นะครับ ขายในราคาอยู่ที่ 6,500 บาทนะครับ สามารถขับ 18 ได้ข้างละ 2 นะครับ นะครับ P 1000ตัวนี้นะครับ สามารถขับ 18 ได้ถึงข้างละ 2 นะครับ ข้างละ 1 ถึงข้างละ 2 นะครับ ตัวนี้นะครับ ขับเสียงกลางก็ได้นะครับ 15 ก็ข้างละ 3 นะครับ 12 ก็ข้างละ 3 นะครับ ขับเสียงฮอนได้นะครับ ทั้งฮอนแล้วก็กลางแหลมได้หมดนะครับ สายโลเย่นนะครับ ลากสายยาวได้นะครับ ลูกค้าต้องดูดีๆนะครับ ว่ากล่องเล็กนะครับ ดูเครื่องเล็กนะครับ แต่ข้างในดูนะครับ เป็นวัตต์แท้นะครับเนี่ยครับ ดูนะครับทรานซิสเตอร์ 1 2นะครับ 1 2 3 4 5 6 7นะครับ 7นะครับ ฝั่งนี้ก็ 7 คู่นะครับ ข้างละ 7 คู่นะครับ แล้วก็ข้าวต้มนะครับหม้อแปลงนะครับ จะเป็นข้าวต้มมัดนะครับ2หม้อนะครับดูนะครับ เดิมๆนะครับเดิมๆนะครับ ไม่เคยซ่อมนะครับ มีทั้งหมดอยู่ 3 แท่นนะครับ ราคาแท่นละ 6,500 บาทนะครับ สามารถขับ 18 ได้ข้างละ 1 ถึงข้างละ 2 นะครับ เราจะเป็นดอกโอบอ้อมนะครับแอคคอร์ดนะครับ ได้หมดนะครับสายลากยาว103 104 นิ้วได้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่เอาไปใช้งานนะครับ หรือมีตัวไหนนะครับที่ไม่ได้ใช้งานก็สามารถเอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับพัดลมระบายความร้อนก็ 4 ตัวนะครับ ใช้งานปกตินะครับ ทั้ง 4 ตัวนะครับเผื่อพี่ทุกท่านสนใจก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ เป็น power นะครับ โรเย่น P 1000นะครับ สุดที่ P 1000นะครับตอนนั้นก็จะเป็น S นะครับ S ก็สุดที่ 1,200นะครับ L สุดที่ 2,400นะครับ มันจะมีหลายรุ่นนะครับนะครับ ถ้า P 1000นะครับ หน้าจะเป็นอย่างนี้นะครับ น่าจะสวยนะครับ นะครับหลายแบบหลายสไตล์นะครับ หลายรุ่นนะครับ ก็ลูกค้าก็ลองศึกษาดูนะครับแต่ตัวนี้นะครับ ขายในราคาอยู่ที่ 6,500 บาทนะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงนะครับ เครื่องยังเดิมๆนะครับ สวยๆนะครับ เครื่องไม่เคยซ่อมนะครับ สัญญาณเข้านะครับ จะเป็นแจ็คโฟนนะครับ ตัวนี้ก็จะบิด mono stereo นะครับ นะครับ สัญญาณออกจะเป็นขั้วนะครับ ผมต่อไปแล้วนะครับ ต่อไปแล้วนะครับก็จะต่อฟังเสียงกลางนะครับ ประมาณนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ท่านละ 6,500 บาทนะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับเผื่อพี่ๆทุกท่านสนใจก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ อยู่ที่ร้านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวมีสินค้าอื่นก็จะพามาชมเรื่อยๆนะครับ ราคาท่านละ 6,500 บาทนะครับ แวะเข้ามาชมได้เลยนะครับเผื่อพี่ๆทุกท่านสนใจนะครับ มาลองฟังน้ำเสียงคร่าวๆกันดูนะครับ ว่าจะเป็นไงบ้างนะครับฟังน้ำเสียงคร่าวๆกันดูนะครับ นะครับลองฟังน้ำเสียงคร่าวๆกันดูนะครับ ผมจะเปิดเสียงกลางนะครับ ให้มัน นะครับ เปิดเสียงกลางตรงเลยนะครับ ไม่ได้ผ่านอะไรนะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ ว่าจะเป็นไงบ้างนะครับ นะครับเนี่ยครับสัญญาณเข้าก็จะเป็นบลูทูธนะครับเนี่ยครับ สัญญาณบลูทูธเข้า power เลยนะครับ ไม่ได้ผ่านอะไรนะครับใดๆทั้งสิ้นนะครับอยากให้ฟังเสียงสดๆนะครับ จากเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นวัตต์แท้นะครับ แล้วก็เรื่องรายละเอียดนะครับ เสียงมาครบนะครับ ตัวนี้นะครับ เสียงมาครบนะครับ รายละเอียดนะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับคร่าวๆนะครับ ว่า เป็นไงบ้างนะครับลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ นะครับ ไฟแทบไม่ขึ้นนะครับ ตรงๆนะครับ ผ่านตรงๆเลยครับ นะครับใช้งานปกตินะครับ ไม่มีข้อแคกนะครับใดๆทั้งสิ้นนะครับ เสียงกลางนะครับ เสียงกลางนะครับ ใช้งานปกตินะครับ ใช้งานปกตินะครับ ครับผม นะครับ นะครับ ไม่มีข้อแคกนะครับนี่ครับ นะครับ ไม่มีข้อแคกนะครับใดๆทั้งสิ้นนะครับ ราคาอยู่ที่แท่นละ 6,500 บาทนะครับ อยู่คลองสามคลองหลวงนะครับ สามารถขับได้ทั้งเบสกลางฮอนนะครับ แล้วก็แหลมนะครับ คือลากสายยาวได้นะครับ 40-50 เมตรนะครับ ได้สบายนะครับโรเยนนะครับ ลากสายยาวได้นะครับ วัตต์แท้นะครับ ราคาแท่นละ 6,500 บาทนะครับ อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ ผ่านมาก็อย่าลืมแวะเข้ามาชมได้นะครับ มีแค่ 3 แท่นนะครับ เข้ามาวันนี้นะครับ เป็นโรเย่นP1000นะครับ 3 แท่นนะครับ แท่นละ 6,500 บาทนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้ มีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานก็สามารถเอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับ สวยๆนะครับเดิมๆไม่เคยซ่อมนะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ อยู่ใกล้ๆก็มาชมได้นะครับ ไม่สะดวกมาก็ส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับสำหรับพี่ๆที่ต้องการนะครับ สินค้าก็ทยอยรีวิวให้เรื่อยๆนะครับ บางทีก็ไม่ค่อยได้การรับสายนะครับ ก็ให้ลูกค้าโทรย้ำมานิดนึงนะครับ ลูกค้าโทรมาย้ำนิดนึงนะครับ การรับสายนะครับ บางทีก็ติดลูกค้าหน้าร้านก็ไม่ได้รับสายนะครับ ก็โทรย้ำมาแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ราคาแท่นละ 6,500 บาทนะครับโรเย่นนะครับP1000นะครับ ลองเช็คราคามือหนึ่งนะกรีดการ์ดแน่นอนนะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณหลักหมื่นขึ้นนะครับ วันนี้นะครับ แต่ผมเอาแค่แท่นละ 6,500 บาทเท่านั้นนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ